ก็กับผม ALTIS gaming ครับ
นะครับ
วันนี้เราจะมาทำ
หรือเราจะวางแบบนี้ก็ได้ขึ้นข้างบนแต่ผมจะทำการทุบนะครับเพราะว่ามันจะได้ง่ายดีเนาะ
หลอดไฟ LED ครับ ตรงนี้ก็คือ soul sand
ผมจะเอาเป็น 3x3 นะครับ เพื่อประหยัดเวลาในการอัดคลิปนะครับ
วัดเลเวล
โอเคปึ๊บปึ๊บ
แล้วก็กระจกนะครับ
ปึ๊บปึ๊บ ทุบไปปึ๊บปึ๊บแบบนี้นะครับปึ๊บปึ๊บ
มันจะมาทำคุกแบบ4x4
อ่ะ โอเค แล้วก็เอากระจกนะครับ มาวางครับผมต่ออย่างน้อย3บล็อกนะครับ
ข้าง
เพื่อให้มันสูงนะฮะ
<coughs>
โอเคแบบนี้เลยนะครับปึ๊บปึ๊บ
วางวางวาง
แบบนี้ ปึ๊บปึ๊บ
ก็จะ
อ่ะเดี๋ยวขึ้นมาขึ้นมา ต่อขึ้นมานะครับผม ซึ่ง texture pack ตัวนี้ก็ใครอยากเล่นก็เดี๋ยวดาวน์โหลดได้ตรง
4x4
description เลยนะครับผม ส่วนวิธีการลง texture pack ก็ไปดูคลิปเก่าผมเลยนะครับ
ก็
ย้อนหลังกลับไปดูเลยคลิปเมื่อวานเอง
ลงกระจกวาง
นะครับ โอเคต่อไปก็ให้คุณผู้ชมบินขึ้นมานะครับ
วาง
พยายามอย่าขว้างแบบนี้นะครับ เพราะว่ามันจะเข้าตัวเรา พยายามอยู่สูงๆนิดนึง
นี่
เพื่อไม่ให้มันลอยเข้ามาหาเรานะครับผม
นี่ครับ
ผมขว้างไปเลย
ซิมามันเป็นอะไรไม่รู้ครับ มันชอบโยนของเอง
นะครับนี่ขว้างไปเลยขว้างไปเรื่อยๆจนกว่าจะพอใจนะครับ
ขังอะไรแหละ เอา มันต้องเปลี่ยนอาวุธแล้วก็เอาอาวุธ
โอเคอ่ะ ผมก็จะพอก่อน เมื่อเราพอใจแล้วนะครับ ก็ทำการปิดข้างบนครับผมปึ๊บ
นี่ นี่ครับ
แล้วก็มายืนตรงกลางนะครับผม ให้มันมาก่อตัวกันก่อน ปึ๊บ อ่ะ รอให้มันก่อตัวเสร็จนะครับ
เนี่ย
รอแป๊บหนึ่ง อ่ะ ประมาณนี้มันก่อตัวเสร็จแล้ว
เราอย่าไปเยอะกันแบบ
แล้วเราก็ลงมาดูข้างล่างได้แล้วครับผม
ตรงนี้นะ
อ่ะ
แบบ
มันก็จะกลายเป็นอะไร
ปลาแบบนี้ลงไปี่
ท มันเรียกไม่ถูกครับผมมันจะเรียกว่าแท่งก็ไม่ใช่เนาะ
อย่าปลาแบบนี้นะ มันจะเข้าตัวเรา ปลาสูงๆหน่อย
จะให้ผมตั้งชื่อคลิปว่าสอนทำ EXP ชี้ขึ้นฟ้าหรือตั้งขึ้นฟ้ามันก็แหม่งๆเนาะ
นี่ครับ
ผมก็จะตั้งชื่อคลิปนี้ว่าสอนทำแท่ง EXP แล้วกันนะครับผมประมาณนี้นะครับ
วางไปเลย
ก็เหมาะที่จะเอาไปตกแต่งในบ้านหรือเอาไปโชว์เพื่อนอะไรแบบนี้นะครับผมก็ถ้าชอบวิธีนี้หรือคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์ด้วยนะครับผมเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมในการทำคลิปต่อไปนะครับ
อะไรนะ นี่ไงครับ
ก็สำหรับคลิปนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผมแล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ สวัสดีครับ
เดี๋ยวเรานะ ขอโทษครับขอโทษครับ ถ้าเราทุบออกมันก็จะตามเราเนี่ย เสียงดนตรีนะครับ ต่อ น่าจะพอแล้วล่ะครับ เอาไปตกแต่งในบ้านได้ เราเอาไปโชว์เพื่อน ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ